500 บาทครับเป็นสวัสดิการรักษาพยาบาลนะครับต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายฮังวินัยวีระภุชงค์ครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมและวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP CPF รวมถึง True Corporation ครับชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับ 028008000 บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาวบริษัท CP เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิและเจไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่2มาได้นะครับเดินขยับเข้าหาตามสไตล์เลยแล้วครับเพชรชลธาร ดูว่าฟ้าสยามเองเก๋าเกมนะครับรุ่นพี่ยังไม่รีบร้อนชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบนี่คอยสกัดเอาไว้แล้วก็มีแข้งซ้ายหน้าเริ่มจะทำผลงานได้ดีเหมือนกันประมาทไม่ได้นะครับเพชรชลธารรุ่นน้องก็จริงนะครับแต่อาวุธนั้นแรงทุกลูกนะครับมีหมัดนี่ที่สามารถจะพลิกเกมได้ตลอดเวลาครับ
อ้าวน้ำเงินนะครับฟ้าสยามมีหัวล้นๆนิดนึงเอาหมัดไป เพชรชลธารมาขยับมานี่แหละครับนี่แหละทุกพยูมวยมันวันศุกร์มันต้องมันอย่างนี้ณัฐเดชนะครับวชิระรัตนวงศ์นะครับหรือว่าเสี่ยโบ๊ทนี่ในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงประธานบริษัทบิ๊กดีบ็อกซิ่งโมชั่นจำกัดนะครับนี่คุณชัยคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็ที่ปรึกษานะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ไม่ต้องห่วงในเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ยทีมงานออกมาบึกบึกแล้วก็เปรี้ยตลอดเอามาดู
โอ้ย
นี่เลยครับทูพยูมวยมันวันศุกร์นี่วันนี้รองคู่เอกนะครับอ้าวฝ่ายแดงเพชรชลธารน้ำเงินฟ้าสยามอ้าวขวายังติด
โอ้โหดูครับมาตอนนี้ ยก2ครับแต่ทั้งคู่นี่โอ้โหดูการออกอาวุธดูครับว่า <laughs> โอ้โหมันมีช็อตหวาดเสียวตื่นเต้นตลอดเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าขยับเข้าไปนี่ทิ้งหมัดขวาแต่ละครั้งนี่ดูน่ากลัวเลยนะครับเพชรชลธาร ดูว่าฟ้าสยามเองก็ไม่ประมาทนะครับชกละเอียดด้วย เพชรชลธารง้างหมัดมานี่ก็จะมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้นะครับแล้วก็ชกในเกมตั้งรับ ดูนะครับโดนแข้งขวาไปเหมือนกันต้องขยันโต้นะครับไปรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับฟ้าสยาม
ฝ่ายแดงนะครับเพชรชลธารน้ำเงินฟ้าสยาม นี่นะครับวันนี้ดร.ช้างพิชารายับเสดูด้วยนะนู่นจากขุขันธ์ศรีสะเกษ แล้วก็สิริพงษ์รัศมีจากหนองจอกก็ลุ้นอยู่ลุ้นรายการนี้ลุ้นกันทั้งเมืองมาเถอะเอาโอ้โห ยังไม่ลึกกันขอหนึ่งมือใจแต่เอาโดนเตะตัดล่างไปทีนึงปลายยกฝ่ายแดงเพชรชลธารน้ำเงินฟ้าสยามมันต้องมันอย่างนี้ ไม่มันไม่ใช่นี่นะครับแล้วก็รางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 02 นะครับหมดยกก่อน
ครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม M150 ซุปเปอร์กาแฟและก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโตโยต้าเคมอเตอร์
นั้น
026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
ทั้ง หมด21 สาขาเข้าสู่บริการ19 แห่ง
ครับ
รับประกันยนต์8 ปีรถผู้ตั้ง10 ปีนะ
โอ้โห
ยาวนานเอ้าคุณ
โอ้โหเจาะยางทีเดียวเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวโอ้ย
ดูว่ากรรมการนี่ต้องนับเลยนะครับโอ้โหเพชรชลธารนี่บอกแล้วแรงทุกลูกนะครับ
โอ้โห
ก็พยายามจะเบียดจะชนตั้งแต่ต้นยกเลย
อ้าว
ฟ้าสยามไปตั้งรับเยอะนะครับโดนขาเข้าไปนี่มันจะสะสมนะครับ
แม่ ทำท่าจะลุกไม่ไหวแล้วอ่ะนะฟ้าสยามอ้าวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเจาะยางไปปังเข้าไปโอ้ยอะไร ก็เจ็บไปอีกแล้วเอาอีกแล้วเพชรชลธารอัดมา ฟ้าสยามอ้าว งองแงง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 กรรมการยุติการชกเลยนะครับยก3โอ้ยสู้ไม่ไหวเลยอ่ะ ก็นี่แหละครับนายแพทย์จิตรศักดิ์ก็ขึ้นบนเวทีเลยนี่แหละครับมาดผู้ชนะนะครับเพชรชลธารไฟเตอร์มวยไทยชนะที่เรียกกันเอาฟ้าสยามตัวราชทัณฑ์ยิมในยกที่3ครับนี่แหละครับเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียว นี่เอาดูผ้าช้าเตะอัดมาที่ขาโอ้โหดูเนี่ยนี่แหละครับในช่วงนั้นปังปังโอ้โห โอ้ไอ้ขานี่แหละครับหมัดมวยนี่ทุกส่วนนะทุกส่วนนะมันมีความหมายทั้งสิ้นเลยทีเดียว โอ้โหนี่ปังเข้าไปยอมดีกว่ายอมแล้วยังกรรมการขาอีกทีหนึ่งแม่อาการกรรมการเก่งมากยุดเอายังโอ้ยแล้ว อ้าวปึ้งปึ้ง ปึ้ง แหมโหวาดนี่นะครับแล้วก็คู่ต่อไปคู่เอกนะครับกระดูกเหล็กกับแวววาวนะครับคู่ต่อไปกระดูกเหล็กกับแวววาวในคู่ต่อไปครับขอบคุณมากเลยครับ